สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ ผู้นำโง่พากันตายหมด ผู้นำเนี่ยจะบอกมีไกด์หรือมีกึ๋นการแก้ปัญหาวิกฤตเฉพาะหน้าคือบททดสอบ อย่างกรณีคนไทยติดอยู่ในอิสราเอลนับหมื่น และถูกจับไปเป็นตัวประกันอีกกว่า ยี่สิบ คนขณะนี้ จะร่วมเดือนอยู่แล้ว ในบทบาทผู้นำของเศรษฐาตรงไหนที่เรียกว่าผู้นำมีกึ๋น วันๆ เห็นแต่ talk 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 but no action ผมสั่งการไปแล้ว ผมเสียใจ ผมไม่สบายใจ ผมทราบข่าวถูกจับก็นอนไม่หลับ ก็ just talk but the walk จากที่ถูกจับไป สิบ กว่าคนตอนแรก จนตอนนี้ยอดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึง ยี่สิบสอง คนแล้ว กว่าพระอัลเลาะห์จะประทานความเมตตาด้วย power นายกไทยคนนี้ หาเครดิตให้มั่นใจไม่ได้เลยว่า คนไทยจะไม่ตาย และจะไม่ถูกจับเป็นตัวประกันเพิ่มไปอีกเรื่อยๆ จากบททดสอบเรื่องนี้ทำให้เห็นว่า นายกคนนี้กลวง ไร้วิสัยทัศน์ ไม่มีความสุขุมรอบคอบ มีประสบการณ์แค่ขายบ้านจัดสรร แต่ระดับบริหารประเทศต้องไปต่อท้ายแถววรัญชัยโชคชนะโน่น ก็น่าห่วง ถ้าบ้านเมืองมีปัญหาวิกฤต และเรามีผู้นำบริหารเช่นนี้ ต้องคำนึงถึงปรัชญาศึกของซุนวูย่อมมีแต่ทหารเลว จากศึกปาเลสไตน์อิสราเอลเกิดขึ้นที่ฉนวนกาซาเมื่อ เจ็ด ตุลาจนถึงวันนี้ ไม่เคยเห็นเลยว่านายกเศรษฐามีแผนช่วยตัวประกัน ทั้งการลำเลียงคนไทยกลับเป็นรูปธรรม ด้วยเชิงยุทธศาสตร์การเคลื่อนย้าย มีแต่แผนลิงแก้แหไปแต่ละวัน เปลืองเปล่าศูนย์เปล่าโดยใช่เหตุไปมากมาย ประจานหน้านายกนะไม่ว่า แต่ทำให้ประเทศไทยเสียรังวัดทางเครดิตบนเวทีโลกนี่สิ เศรษฐาตีคู่กับยิ่งลักษณ์สมัยเป็นนายกเลยนะเนี่ย ก็ไม่อยากพูดให้เขาทำนองหยิกเล็บให้เจ็บเนื้อหรอก เพราะผู้นำคุยโวปากไว หวังเอาใจขบวนการยิวไซออนิสต์ จนตาหูตาแหกโพสต์ประนามปาเลสไตน์ทันทีทันใดนั่นแหละ จึงทำเรื่องง่ายให้กลายเป็นเรื่องยากไปหมด ผมเห็นใจข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศเขามาก เมื่อผู้นำประเทศปากไว โพสต์โครมในโลกไอที ทั้งโลกก็รู้ว่ารัฐบาลเพื่อไทยในทักษิณเลือกข้างไหน กลับลำกับสับปรับมันคำใช้แทนกัน ฉะนั้นกระทรวงการต่างประเทศจึงต้องเหนื่อยหนักในการรับหน้าเสือ ในหวังที่เวิ้งว้าง หลังเกิดเหตุการณ์สักสัปดาห์ จะเห็นโพสต์หนึ่งเป็นรูปดอกเตอร์เลอพงษ์ซายึด อาจารย์ภาควิชาอิสลามการเมือง มหาวิทยาลัยนานาชาติอันมุสซอฟา และนายกสมาคมนักเรียนเก่าไทยอิหร่าน พร้อมมีคำพูดประโยคหนึ่งเขียนไว้ตัวโตๆว่า หลังจากได้เจรจากับหัวหน้าสำนักงานฮามาสประจำกรุงเตหะราน รับปากดูแลตัวประกันไทยอย่างดีปลอดภัยในฐานะเป็นแขกของเขา ยืนยันไม่ทำร้ายและจะปล่อยตัวอย่างแน่นอน สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โพสต์นี้มาจาก พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก แต่ไม่บอกที่มาที่ไป จึงรับรู้กันแบบกึ่งเชื่อกึ่งไม่แน่ใจ จากวันที่แสดงว่าในความ just talk and talk ของเศรษฐา นอกจากน้ำลายแล้วก็มีแต่ขี้ฟัน จึงมีภาคเอกชนที่ทนดูดายไม่ได้ และเขามีศักยภาพพอจะช่วยได้ เขาจึงลงมือในส่วนของเขาขนานกับทางราชการ เปรียบให้เห็นง่ายๆ เหมือนตอนสงครามมหาเอเชียบูรพา ส่วนหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่สองนั่นแหละ ญี่ปุ่นบุกผ่านไทยไปพม่า เพื่อตียึดอาณานิคมอังกฤษ จอมพลป.นายกตอนนั้น ยอมเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น แต่ขบวนการเสรีไทย อาจารย์ปรีดีพนมยงค์กับคณะเดินใต้ดิน ไปเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอังกฤษรบกับญี่ปุ่น ผลสหรัฐอังกฤษชนะญี่ปุ่นแพ้ แต่ไทยนอกจากไม่แพ้แล้ว ยังเป็นฝ่ายชนะอีกต่างหาก รอดจากตีนอังกฤษกระทืบเพราะเสรีไทยแท้ๆ กลับเข้าเรื่องต่อ กรณีดอกเตอร์เลอพงษ์ค่อยชัดขึ้น เมื่ออาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทา ประธานรัฐสภาบอกนักข่าววันต่อมาว่า ตั้งคณะทำงานให้เดินทางไปอิหร่าน เพื่อเจรจาช่วยเหลือตัวประกันคนไทย ต้องขอบคุณแบบซึ้งๆกับท่านประธานวันนอ แบบนี้แหละคนมีกึ๋น มีวิสัยทัศน์ผู้นำ walk walk no talk คือทำโดยไม่พูด แม้งานนี้ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของท่าน แต่ท่านมีศักยภาพพอจะช่วยได้ ท่านก็ไม่นิ่งดูดาย ท่านทำของท่านเงียบๆ ไม่พูดก่อนทำ จนเมื่องานเดินเป็นรูปธรรมแล้ว ท่านวันนอจึงเปิดเผยเรื่องนี้ ทำยังไงได้ผลคืบหน้าเป็นรูปธรรมไปถึงไหน ผมอยากให้อ่านโพสต์ของท่านไซยิดสุไลมาน ฮุไซนี ผู้นำชีอะห์แห่งประเทศไทย ท่านเป็นหัวหน้านำคณะเดินทางไปตามที่ประธานวันนอมอบหมาย และท่านโพสต์เฟซเรียงลำดับวันไว้ดังนี้ พฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก เดือน สิบ สองพันยี่สิบสาม คณะเจรจาที่ถูกแต่งตั้งโดยประธานรัฐสภาไทย นายวันมูฮัมหมัดนอมะทา ประกอบด้วย ท่านอารีเพ็ญอุตรสิน ดอกเตอร์เลอพงษ์ซายุด ผู้ประสานงานฝ่ายต่างประเทศ และนายไซยิดมุดิน ศักกิตติสา เดินทางมาถึงกรุงเตหะราน มีกำหนดการเริ่มการเจรจาในเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ณ สำนักงานใหญ่ผู้แทนฮามาสประจำกรุงเตหะราน ประเทศอิหร่าน ทั้งนี้รายละเอียดในการเจรจา เงื่อนไข และผลการเจรจาจะคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหน ดอกเตอร์เลอพงษ์ซายิด ซึ่งเป็นผู้ที่มีหน้าที่โดยตรงในการประสานงานการต่างประเทศ และท่านอารีเพนจะมาอัปเดต ชี้แจงให้พี่น้องชาวไทยทราบโดยทั่วกันในทุกประเด็น ทันทีที่การเจรจาเสร็จสิ้น แต่ขอกระซิบนิดหนึ่งว่าประเทศไทยจะได้รับข่าวดีในเรื่องนี้ไม่ช้าก็เร็วครับ ยี่สิบเจ็ด ตุลา ท่านโพสต์ผลคืบหน้าจากเลบานอน ตอนนี้อยู่ที่เลบานอน ความคืบการเจรจาตัวแทนไทยกับฮามาสฉบับที่หนึ่ง เช้าวันนี้คณะเจรจาได้รายงานผลการเจรจามาว่า ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดีเป็นอย่างมาก แต่ขออนุญาตไม่เปิดเผยรายละเอียดในขณะนี้ จนกว่าการเจรจาจะจบสิ้นกระบวนความสมบูรณ์ อยู่ที่เลบานอน ความคืบการเจรจาตัวแทนไทยกับฮามาสฉบับที่สอง ฝ่ายฮามาสให้สัญญากับตัวแทนฝ่ายไทยแล้วว่าจะปล่อยตัวแรงงานไทยทันทีที่การเคลื่อนย้ายตัวประกันปลอดภัย เพราะในขณะนี้อิสราเอลโจมตีทุกเส้นทางเข้าออกเมืองกาซา โดยอิสราเอลต้องการที่จะให้ตัวประกันต่างชาติที่ควบคุมโดยฮามาสเสียชีวิตทั้งหมด เพื่อที่จะทำลายความน่าเชื่อถือของฮามาส อยู่ที่เลบานอน ความคืบหน้าการเจรจาตัวแทนไทยกับฮามาสฉบับที่สาม ข้อมูลลับที่ไม่ลับจากการเจรจา ขณะนี้อิสราเอลได้ทำการถล่มฉนวนกาซาอย่างหนัก และหากจำเป็นสามารถสังหารทุกคน แม้ว่าจะเป็นทหารหรือพลเรือนของตัวเอง หรือเชลยศึกที่ถูกจับกุมไป ซึ่งเรื่องนี้ในกฎหมายของกองทัพอิสราเอล เรียกว่า Hannibal Directive หรือ Protocol of Hannibal หลายทศวรรษที่แล้ว Hannibal Directive เป็นหนึ่งในกระบวนการที่มีการโต้เถียงและลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์อันมืดมนของกองทัพอิสราเอล คำสั่งฮันนิบาลเป็นคำสั่งที่ใช้เพื่อป้องกันการจับกุมทหารอิสราเอลโดยกองกำลังศัตรู แม้ว่าทหารคนนั้นจะต้องเสียชีวิตก็ตาม ไม่ต้องพูดถึงเชลยศึกต่างชาติ กฎหมายดังกล่าวยังเป็นที่ถกเถียงในกองทัพอิสราเอล และยังคงปฏิบัติอยู่ถึงทุกวันนี้ วันนี้แรงงานคนหนึ่งยอมรับแล้วว่า นายจ้างเอาชุดคล้ายทหาร ไอ ดี เอฟ มาให้ใส่ อ้างไว้คู่ฮามาสกองกำลังป้องกันอิสราเอล ภาษาอังกฤษ Israel Defense Force ไอ ดี เอฟ ภาษาฮิบรูแปลว่ากองทัพป้องกันอิสราเอล คงรู้แล้วนะว่าทำไมแรงงานไทยจึงเสียชีวิตมากกว่าแรงงานชาติอื่น โดยยิวหลอกใส่เสื้อทหารยิวนี่เอง ผมได้ขอรายชื่อแรงงานไทยจากทางการไทยแล้ว เพื่อจะส่งให้คณะเจรจาที่กรุงเตหะราน เพราะฮามาสขอมา แต่ยังไม่ได้รับรายชื่อนะครับ มาซูอาบูมากิส หนึ่งในสมาชิกของสำนักงานการเมืองของขบวนการฮามาส และหัวหน้าสำนักงานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของฮามาสบอกกับสปุตนิก ขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าในการเจรจาปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลที่กลุ่มฮามาสจับไว้ รัสเซียส่งมอบรายชื่อ แปด คนที่ถูกจับได้ให้กลุ่มฮามาสแล้ว ฮามาสได้ติดตามเรื่องและพร้อมปล่อยตัวแล้ว ฮามาสจับทหารอิสราเอลหลายร้อยคนไว้เป็นเชลย การปล่อยตัวของพวกเขาจำเป็นต้องมีการเจรจาและการแลกเปลี่ยนนักโทษกับฝ่ายอิสราเอล ข่าวโลกที่สาม วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม คณะเจรจาได้รับเกียรติจากที่ปรึกษาประธานาธิบดีอิหร่าน เป็นเจ้าภาพในการเจรจาระหว่างตัวแทนไทยกับฮามาส โดยใช้ห้องทำงานของท่าน ซึ่งอยู่ในบริเวณทำเนียบในการพูดคุยเจรจา ซึ่งมีบุคคลสำคัญหลายท่านเข้าร่วมประชุมด้วย อาทิเช่น อายาตุลเลาะห์อักตารี ที่ปรึกษาประธานาธิบดี และประธานสมัชชาองค์การปาเลสไตน์แห่งสำนักประธานาธิบดีอิหร่าน ดอกเตอร์รามีฮียาน เลขาธิการใหญ่องค์การช่วยเหลือประชาชาติปาเลสไตน์แห่งชาติ ดอกเตอร์รูวันรอน ประธานสมาพันธ์พิทักษ์เยาวชนปาเลสไตน์และต่อต้านอิสราเอลแห่งชาติ การเจรจาคืบหน้าเป็นอย่างมาก ถึงขั้นตอนของรายละเอียดและเงื่อนไขของการปล่อยตัวแล้ว ซึ่งยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในขณะนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม คณะท่านวันนอร์ไปเจรจาถึงขั้นตอนการปล่อยตัวแล้ว แต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม นายกเศรษฐาให้สัมภาษณ์ก่อนข้ามไปลาวว่า มีหนึ่งในครม.เตรียมจะบินไปประเทศแถบตะวันออกกลางเร็วๆนี้ เพื่อหารือการช่วยเหลือตัวประกัน พูดได้คำเดียว เวน คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ